ไหมใช่หรือเปล่าถูกหรือผิดท่านอย่ากังวลใจถ้าเมื่อไหร่ทำแล้วถูกหรือผิดไหมท่านจะรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะทำอยากให้รู้ว่าท่านทำแล้วตอบสนองในข้อไหนได้บ้างหนึ่งตรงกับเป้าหมายวัตถุประสงค์วิธีการให้ทำหรือเปล่า สองอันนี้อันนี้เชิงหลักการในการดำเนินนะก็คือพูดง่ายอ่ะเหมือนข้อกำหนดมาแต่ที่สำคัญข้อสองที่กำลังจะพูดมันควรจะเป็นข้อหนึ่งมันตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการให้เด็กของเราได้รับพัฒนาการหรือเปล่า นะคะตรงนี้ต่างหากถ้าท่านจัดตามรูปแบบวิธีการที่นโยบายให้กำหนดมาแล้วที่เขามีคณะทำงานพิวิคิดเคราะห์มาแล้วว่าหนึ่งปรับโครงสร้างเวลาเรียนขอโทษนะโครงสร้างเวลาสองเขาจัดรูปแบบมาให้สามเขาจัดแนวทางเพื่อที่จะไปจัดรูปแบบกิจกรรม เขาคิดมาให้เป็นภาพกว้างแล้วแต่ละเขตแต่ละโรงเรียนเอาไปประยุกต์ไป adapt ให้สอดคล้องกับหนึ่งช่วงเวลามากระทันหันไอ้ของเดิมที่มีดีอยู่แล้วไปหยิบมาสิ สองที่จะสังเกตที่สุดถ้าท่านเห็นอ่านคู่มือให้เข้าร่วมด้วยความสมัครใจหรือได้รับเกียรติอะไรก็แล้วแต่จากเขตนะคะ แล้วเข้าร่วมนี้ภายใต้ของการคิดกิจกรรม เหมือนบ้านเราอ่ะ จะทำมาค้าขายแล้ว เราอยู่ภายใต้บริบทไหม ความพร้อมของเงินพอหรือเปล่า ถ้าโรงเรียนเรามีเงินพอกิจกรรมที่จะตอบสนองมันสามารถที่จะออกไปในเชิงที่ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ถูกไหมคะคุณครูแต่ถ้าเงินเราไม่พอเราจะคิดรูปแบบไหนสองบุคลากรครูของเราทั้งหมดเนี่ย แต่ว่าความรู้ความสามารถเฉพาะด้านแต่ละท่านแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดเราไปคิดอะไรที่มันเหนือกว่าที่ของเรามี เป็นสิ่งที่เราต้องไปหาเพิ่มเติมมาเป็นภาระในด้านของบุคคลด้านเงินไหม แหล่งเรียนรู้ที่เราก่อร่างสร้างตัวมาหรือแม้แต่แหล่งธรรมชาติที่มีชีวิตภายในบ้านเราเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหม แหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่ข้างเรามีเครือข่ายไหมจะรู้เลยว่าครูรู้จักใครบ้างผู้ปกครองกับชุมชนเป็นยังไงขอเชิญท่านมาช่วยร่วมด้วยกันได้ไหมถ้าทุกคนเอาตรงนี้เป็นกรอบในการคิดกิจกรรมมันจะไม่ออกเป็นลักษณะที่เลิศหรูอยากเรียนบัลเล่ต์อยากเรียนว่ายน้ำอยากเรียนวงดุริยางค์แต่ในขณะที่โรงเรียนบางโรงเรียนไม่พร้อม แต่ถามว่าเด็กมีจินตนาการถ้าเพราะท่านบอกท่านใช้แบบแนวทางที่สาม เด็กจะคิดก็เหมือนกันเราก็ต้องให้กรอบไปนิดลูกช่วยครูคิดหน่อยเนาะเราจะทำอะไรที่หนูอยากได้แต่ช่วยดูหน่อยเนาะเราเป็นอะไรยังไงก็คือค่อยๆพูดไปแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่หลายโรงเรียนที่ไปดูดูมานะคะจะขาดไปก็คือจุดเน้นกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน บางครั้งลืมข้อนี้เพราะท่านสังเกตได้ว่าอัตลักษณ์หรือจุดเน้นของโรงเรียนก็ตามที่มีอยู่แล้วเรามักจะทำกิจกรรมนั้นตอบสนองอยู่แล้วแต่ไม่ได้ดึงตัวนั้นมาเช่นถ้าโรงเราโรงเรียนเรายิ้มง่ายไหว้สวยมารยาทงาม ตรงนี้เราทำอยู่แล้วท่านดึงตรงนี้มาแล้วก็ heart เต็มประตูเลย คือ H heart เด็กได้ตรงนี้ แต่ทำยังไงมาปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการให้มันตอบสนองนโยบาย แล้วต่อยอดเด็กตรงไหนได้บ้าง หนึ่ง การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สอง การสร้างแรงขับของท่านของเด็กเข้าสู่ในการแข่งขันการประกวด ตรงนี้ก็ทำให้รู้ว่านี่คืออัตลักษณ์ของเรียนเกาะแก้วสมมุตินะคะอ่ะทีนี้กลับมาตอบในเรื่องของที่ท่านบอกว่าการการวางแผนขับ